ครับ สวัสดีครับนักเรียนครับ พบกันในคลิปรายวิชาเทคโนโลยีนะครับ วิทยาการคำนวณนะครับ ชั้น ประถมศึกษานะครับ ปีที่หก นะครับ นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปแรกนะครับของภาคเรียนที่สองนะครับ หน่วยแรกเลยนะครับ ที่เราจะมาเรียนกันในภาคเรียนที่สองนะครับ ก็คือการเขียนโปรแกรมเพื่อแก้ปัญหานะครับและในหน่วยนี้นะครับ ก็จะมีหน่วยย่อยอีก หัวข้อย่อยอีกนะครับ ก็จะมีการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับ การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ การพัฒนาโปรแกรมนะครับ การตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรม นะครับ และการเขียนโปรแกรมด้วยโปรแกรม Scratch นะครับ และในคลิปนี้นะครับ เราจะมาเรียนกันในหัวข้อนะครับ การทำงานของคอมพิวเตอร์กันก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยไปเรียนในหน่วยต่างๆในคลิปต่อๆไปนะครับเอาละครับ สักครู่นะครับ เอาละครับ มาดูครับการทำงานของ คอมพิวเตอร์นะครับ องค์ประกอบที่สำคัญของระบบคอมพิวเตอร์นะครับ สิ่งที่จะให้ เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถทำงานไปได้นะครับ ก็ องค์ประกอบเลยที่สำคัญนะครับ มีอยู่สองประเภท ในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ได้แก่ อะไรนะครับฮาร์ดแวร์นะครับฮาร์ดแวร์คืออะไร นะครับฮาร์ดแวร์ก็คือ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่มันเป็นลักษณะเป็นรูปธรรมนะครับ สามารถมองเห็นและจับต้องได้นะครับ ได้แก่ส่วนหลักของระบบนะครับ ที่เรียกว่าหน่วยประมวลผล ซี พี ยู และอุปกรณ์รอบๆข้างนะครับ เช่นอะไรบ้างครับ นักเรียนลองนึกในใจตอบคำถามในใจดู เช่นอะไรบ้าง อุปกรณ์ที่สามารถจับต้องได้ นะครับ สามารถมองเห็นได้จับต้องได้นะครับ ที่อยู่บริเวณข้างในคอมพิวเตอร์นะครับ คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ อะไรครับ หน้าจอนะครับก็เมาส์และอะไรอีกบ้างนะครับ พวก เมนบอร์ดนะครับ พวกแรม พวกฮาร์ดดิสก์ต่างๆนะครับ สายเคเบิล สาย Data การแสดงผลต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือ มันเป็นอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์หมดเลยนะครับ ซึ่งสามารถจับต้องได้นะครับ เป็นรูปธรรมนะครับ ทีนี้นะครับแบ่งออกเป็น ลักษณะการทำงานนะครับได้สี่ขั้นตอน นะครับ ก็คือการทำงานของคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถแบ่งการทำงานได้เป็นสี่หน่วยก็คือหนึ่งหน่วยรับข้อมูล สองหน่วยประมวลผลกลาง สามหน่วยความจำและสี่หน่วยแสดงผล นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่ละหน่วยนี้ มันคืออะไรหมายความว่ายังไงนะครับหน่วยเริ่มต้นด้วยหน่วยรับข้อมูลเลยครับ หน่วยรับข้อมูลนะครับก็เป็นส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์นะครับที่ทำหน้าที่รับข้อมูลจากคนจากเรานี่เองนะครับ เพื่อส่งข้อมูลไปยังหน่วยประมวลผลกลาง นะครับเพื่อทำการประมวลผลต่อไป ได้แก่อะไรบ้างนักเรียนลองนึกเลย อุปกรณ์อะไรที่ทำหน้าที่รับข้อมูลจากจากเราเนี่ยจากผู้ใช้จากคนเนี่ย นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ลองนึกดูนะครับ เมาส์นะครับรับข้อมูลจากคนยังไงนะครับโดยการ คลิกเมาส์ใช่ไหมครับเลื่อน ตำแหน่งชี้เมาส์ต่างๆแล้วก็คลิกนะครับ ป้อนคำสั่งนะครับอะไรอีกคีย์บอร์ดนะครับโดยการอะไรรับข้อมูลจากคนก็คือโดยการพิมพ์ นะครับพิมพ์ข้อความลงไปพิมพ์ประโยค ลงไปนะครับอะไรอีกลองนึกดู อ่าไมโครโฟนนะครับไมโครโฟน รับข้อมูล ผ่านเสียงนะครับการใช้เสียงส่งข้อมูลไป นะครับแล้วก็ไป ยังหน่วยประมวลผลนะครับทีนี้หน่วยต่อไปนะครับหน่วยประมวลผล ข้อมูลนะครับมีอะไร คืออะไรนะครับเป็นส่วนที่ทำหน้าที่ ในการประมวลผลข้อมูลนะครับที่รับมาจากหน่วยรับข้อมูลเมื่อกี้รับข้อมูลมาแล้วนะครับแล้วก็มา ยังหน่วยประมวลผลแล้วนะครับเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการนะครับ อีกทั้งยังทำหน้าที่ควบคุมการทำงาน ต่างๆภายในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับมีอะไร ยกตัวอย่าง นึกถึงอะไร มีที่เดียวครับมีแห่งเดียวเลย มีอย่างเดียวเลยก็คือ ซี พี ยู นั่นเองนะครับ ซี พี ยู ซี พี ยู อยู่ข้างในเคสนะครับกล่องสี่เหลี่ยม เอ่อ ซี พี ยู นี้จะอยู่ ติดอยู่กับเมนบอร์ดนะครับ ต่อไปเลย หน่วยความจำนะครับ หน่วยความจำคืออะไรคืออุปกรณ์ที่เก็บสถานะข้อมูลและชุดคำสั่งนะครับเพื่อการประมวลผลของคอมพิวเตอร์นะครับ ไอ้หน่วยความจำเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆอีกนะครับก็คือหน่วยความจำชั่วคราวและก็หน่วยความจำถาวร นะครับ ก็หน่วยความจำชั่วคราวนี้คืออะไรคือแรมนะครับเป็นลักษณะเป็น แท่งยาวๆนะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเป็นหน่วยความจำที่ จำเป็นเลยนะครับใช้ ขณะเครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานอยู่นะครับข้อมูลและชุดคำสั่ง จะหายไปทุกครั้ง ตราบใด ในเมื่อที่เราปิดเครื่องนะครับข้อมูล อุปกรณ์ต่างๆก็จะหายไปชุดคำสั่งจะหายไปนะครับ ที่เราปิดเครื่องเท่านั้นนะครับแรมนี้ก็ถือเป็นหน่วยความจำ ชั่วคราวนะครับลักษณะเป็นยังไงเคยเห็นไหมครับอย่างนี้ คิดว่าน่าจะเคยเห็นกันนะครับต่อไปเลย เรามาดูหน่วยความจำถาวรนะครับหรือหน่วยความจำหลักก็ได้แก่ฮาร์ดดิสก์นะครับที่ใช้ในการเก็บข้อมูลนะครับและรอมนะครับ เก็บ ใช้ในการเก็บค่า ไบออส ความจำถาวรนะครับจะใช้ในการเก็บข้อมูลของเครื่องคอมพิวเตอร์ นะครับและจะไม่สูญหายเมื่อเราทำการปิดเครื่องลงนะครับเราจะเก็บข้อมูลไฟล์เอกสารอะไรต่างๆนะครับก็จะเก็บในฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับ ลักษณะยังไงนะครับเป็น สี่เหลี่ยมนะครับเป็นก้อนสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกันนะครับอออยู่ภายในเคสนะครับตัวนี้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ หน่วยแสดงผลล่ะ คืออะไรเป็นหน่วยที่แสดงผลลัพธ์ที่มาจากการ ประมวลผลข้อมูลโดยปกตินะครับรูปแบบของการแสดงผลมีอยู่สองแบบด้วยกันนะครับแบบที่สามารถเก็บไว้ดู ภายหลังได้ และก็แบบที่ไม่มีสำเนาที่ดูภายหลังนะครับยกตัวอย่างมีอะไรบ้าง เครื่องปริ้นนะครับเครื่องปริ้นก็ แสดงผล นะครับโดยการ เก็บสามารถเก็บไว้ดูภายหลังได้ นะครับ หน้าจอนะครับ อันนี้คือแบบไม่มีสำเนาเก็บไว้นะครับเมื่อเราปิดเครื่องก็ทุกสิ่งทุกอย่างบนหน้าจอที่มันแสดงผลมันก็หายไปนะครับ ต่อไปลำโพงนะครับแสดงออกทางเสียงนะครับเมื่อเราปิดเครื่องเช่นกัน เสียงก็จะหายไปเลยนะครับ อ่าทีนี้เรามาเปรียบเทียบ เปรียบเทียบการทำงานนะครับระหว่าง มนุษย์กับคอมพิวเตอร์นะครับ เปรียบเทียบกันก่อนว่าหน่วยรับข้อมูลเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบมนุษย์กับคอมพิวเตอร์เนี่ยคืออะไรนะครับ มนุษย์คืออะไรครับรับข้อมูล ลองคิดดูนะครับ หู รับข้อมูลโดยการฟังนะครับแล้วก็ตา มองนะครับ จมูกรับรู้กลิ่นนะครับ ลิ้นนะครับก็รับรู้รสชาตินะครับคอมพิวเตอร์ล่ะครับ อ๋อยังมีอย่างผิวหนังนะครับการสัมผัสนะครับในการสัมผัส คอมพิวเตอร์ล่ะครับ รับรู้ก็แป้นพิมพ์นะครับ แล้วก็เมาส์ อ้าวทีนี้มาดูหน่วยประมวลผลนะครับมนุษย์ ถ้ามนุษย์เปรียบเทียบกับคอมพิวเตอร์นะครับมนุษย์ใช้อะไรประมวลผล แน่นอนครับ สมองครับสมองใครใช้แขนประมวลผลบ้างนะครับ คอมพิวเตอร์นะครับ ซี พี ยู นะครับที่บอกไปนะครับตอนต้น อ่ะทีนี้หน่วยความจำอ่ะ มนุษย์ใช้อะไรในการจำสมองส่วนหน้านะครับสมองส่วนหน้าก็ มีชื่อเรียกว่าเซ cerebellum นะครับ cerebellum cerebrum นะครับคอมพิวเตอร์นะครับหน่วยความจำใช้อะไรเมื่อกี้บอกไปแล้วมีสองประเภท ก็คือแรมแล้วก็ฮาร์ดดิสก์นั่นเองนะครับ ทีนี้การแสดงผลล่ะมนุษย์ เปรียบเทียบกับคอมพิวเตอร์มนุษย์แสดงผลยังไง นะครับ โดยการกิริยาท่าทางเลยครับอาการดีใจนะครับอาการเสียใจ คอมพิวเตอร์นะครับ ก็หน้าจอลำโพงเครื่องปริ้น นะครับมีอะไรบ้างคอมพิวเตอร์นะครับ แสดงผลยังไงอ๋อคิดดูนะครับ เอาละครับทีนี้เรามาดูอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้คอมพิวเตอร์จะทำงานได้ก็คือมีอยู่สองประเภทเราพูดถึงฮาร์ดแวร์ไปแล้วทีนี้เรามาพูดถึง ซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์คืออะไร ซอฟต์แวร์เป็นสิ่งที่มีลักษณะเป็นนามธรรมนะครับไม่สามารถมองเห็นได้ นะครับและจับต้องได้ ก็ได้แก่ โปรแกรมที่ใช้ในการทำงานร่วมกับฮาร์ดแวร์นะครับประกอบด้วยโปรแกรมควบคุมระบบ นะครับซึ่งมีเรียกว่า ระบบปฏิบัติการกับโปรแกรมใช้งาน นะครับซอฟต์แวร์นะครับไม่สามารถ จับต้องได้นะครับซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งซอฟต์แวร์นั้นจะแบ่งเป็นสองชนิดสองประเภทนะครับก็คือ ซอฟต์แวร์ระบบแล้วก็ซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับ ซอฟต์แวร์ระบบก็ ย่อยมาอีกสองประเภทนะครับก็คือระบบปฏิบัติการและก็ตัวแปลภาษา สำหรับ ซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับก็จะย่อยไปอีกนะครับก็จะมีซอฟต์แวร์สำเร็จนะครับแล้วก็ซอฟต์แวร์ ที่ใช้ใช้ในงานเฉพาะนะครับการแบ่งชนิดของซอฟต์แวร์นะครับ ชนิดของซอฟต์แวร์นะครับทีนี้เรามาดูซอฟต์แวร์ระบบนะครับคืออะไร ซอฟต์แวร์ระบบนี้ทำหน้าที่นะครับทำงานที่ควบคุมการทำงานของฮาร์ดแวร์จำแนกออกเป็นสองประเภทนะครับก็ได้แก่พวกโปรแกรมระบบปฏิบัติการนะครับประกอบด้วยโปรแกรมการทำงานย่อยๆนะครับ ที่ ใช้กันอย่างกว้างขวางในตอนนี้นะครับก็คือระบบปฏิบัติการ ไอ้ ของ Windows นะครับก็จะมี ปัจจุบันก็จะมีเอ่อ Windows สิบ แล้วนะครับที่ยกตัวอย่างไว้ Windows เอ็กซ์ พี Windows Windows Vista นะครับถ้าใน ในอุปกรณ์ เอ่อโทรศัพท์ก็จะพวก Android ก็คือระบบระบบปฏิบัติการ Android นะครับเวอร์ชันไหนแล้วก็แล้วแต่กันไปนะครับ ตัวแปลภาษานะครับเป็นโปรแกรมประยุกต์ที่ผู้ใช้เขียนขึ้นด้วย ภาษาคอมพิวเตอร์นะครับเช่นภาษาพาสคาลภาษาเบสิกและภาษา C นะครับอันนี้คือชนิด ของซอฟต์แวร์ระบบนะครับประเภทระบบปฏิบัติการนะครับ ต่อไป จะเป็นซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้กับ การทำงานด้านต่างๆนะครับตามความต้องการของผู้ใช้นะครับที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้โดยตรงนะครับปัจจุบันนี้มีซอฟต์แวร์เยอะแยะมากเลย นะครับออกมาเยอะแยะ เต็มไปหมดนะครับในการประยุกต์ ใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ ก็เราอาจเราแบ่งซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับก็คือซอฟต์แวร์ สำเร็จและก็ซอฟต์แวร์ ที่พัฒนาขึ้นโดยใช้กับงานงานนั้นโดยเฉพาะนะครับ ซอฟต์แวร์สำเร็จในปัจจุบันก็มีมากมายนะครับเช่นซอฟต์แวร์ประมวลคำนะครับซอฟต์แวร์ตารางทำงาน ซอฟต์แวร์สำเร็จรูปก็จะมีพวกที่เรารู้จักกันก็คือโปรแกรม Word โปรแกรม PowerPoint เอ่อ Excel โปรแกรม Flash ต่างๆนะครับที่อยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ ถ้าถ้าเปรียบเทียบในแอปโทรศัพท์ของเราก็จะมีซอฟต์แวร์อะไร ซอฟต์แวร์ ไลน์ ซอฟต์แวร์ Facebook นะครับ Instagram อะไรต่างๆนี้นี่คือซอฟต์แวร์หมดเลย นะครับนี่คือซอฟต์แวร์หมดเลย เอาละครับทีนี้สรุปนะครับองค์ประกอบของระบบคอมพิวเตอร์นะครับฮาร์ดแวร์หมายถึงอะไร ฮาร์ดแวร์หมายถึงอะไรนะครับก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ประกอบขึ้นเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับมีลักษณะเป็นโครงสร้างสามารถมองเห็นจับต้องได้นะครับก็คือจอภาพคีย์บอร์ด เครื่องปริ้นเมาส์ต่างๆนะครับแล้วก็ มันจะมีลักษณะการทำงานเป็นสี่หน่วยนะครับก็คือหน่วยรับข้อมูล หน่วยประมวลผลนะครับหน่วยความจำ แล้วก็ หน่วยแสดงผลนะครับโดยแต่ละอุปกรณ์ก็ทำหน้าที่แตกต่างกันไป นะครับทีนี้ซอฟต์แวร์ล่ะครับ คืออะไร ซอฟต์แวร์ก็คือตรงข้ามกับฮาร์ดแวร์นะครับฮาร์ดแวร์ก็คือจับต้องได้ซอฟต์แวร์นี่ไม่สามารถจับต้องได้มองด้วยตาไม่เห็น นะครับเป็นนามธรรมนะครับก็คือแบ่งเป็นสองประเภทนะครับก็คือซอฟต์แวร์ระบบแล้วก็ซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับ เอาละครับ จบหน่วย จบหัวข้อ ที่ หัวข้อแรกแล้วนะครับ การทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ จบไปแล้วถ้าใครยัง ไม่ทันนะครับ นักเรียนสามารถย้อนคลิปกลับไปได้นะครับ ย้อนคลิปกลับไปได้นะครับ เพื่อดูทบทวนดูไปนะครับ และในคลิปนี้นะครับ ยังไม่มีงานให้นักเรียนนะครับ ยังไม่มีงานใน คลิปนี้ให้นะครับเอาละครับ และสำหรับในคลิปนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับนักเรียนครับ